ให้บ้านนี้มาค้อนห้อยตัวบันไดแม่ ถอดออกแล้ว อันบักไหนบ่ถอดนี่หักคาโต ถอดออก ถอดแม่ กูสิไล่มึงหนีไปอยู่กับคณะอื่นเลย เออ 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 โอ้ เดี๋ยวไปฟังฉาก หัวอยู่นี่นะออกมาพี่ ตายกูจะไปรับคนนอกบ้านเลย
ว่ามันน่าสิได้เตยล่าสมองมาหา
ถ้าเจ้าบอกเขาเข้าไปพะนะ
เออ ตายถ้าเขาไปคนไว้มาเบิดอีกแล้วไม่ เนี่ย
เอานี่อีกบอกคนไว้มาเขาถอดเสียแล้วจบไม่เขาพูดละลอย มา ปิ่นพร สิถอดเสียที่กันแล้วที่ปันเอา
พี่น้องว่าจะเห็นผู้ใดอยากเห็นมาแล้ว ผู้ใดอยากเห็นฝ่ายที่ใช่ถอดเสื้อนี่ ให้ถอดที่นี้เจ้ามาเนี่ย
โอ้ยอย่ามาถอดเสื้อเนาะ นี่แต่ขี้โพ ปิ่นพร คันผู้ใดกล้าจกแบ่งพันนี่คอยถอดเลยเอา
เอามาไม่โอ
นี่มา
เอามาไม่โอ
นี่ไปจกแบ่งพันนี่คอยว่าคอยถอดเสื้อเลย เอาล่ะ โอน โอนก่อน กสิกรไทย เงินไม่มาผ้าไม่หลุด
สิลงไปได้เลยแล้วเดียวกันถ้าพอดีเนี่ย
มา
โอ้เขาอยู่สแกนพะนะไอ้เจเขาสแกนว่า
โอ้ยขยันเนี่ยไปดา มาปิดพร บ่ไหวแล้ว ขอนอนน้ำจากเดือนหนึ่งแน่
อุ้ยองค์ชาย องค์ชายเป็นบ่าวยังบ่ทันได้เคยบ่แม่นบ่
เอาบทนั้นได้เคยก็จะเคยวันนี้ละ
องค์ชายเพคะ
อย่า
เอาจังสี่ซะ เพื่อความตื่นเต้นพี่พรมาให้องค์ชายหลับตาก่อนดีนะเพคะ
เอาคันรับตาไว้มันสิเห็นอย่างเป็นอย่างดี
เอานั่นเดี๋ยวมันก็ตื่นเต้นเลยเนาะ
รับก็รับสนะ โอ้ยจะไม่ดีลาย ทางหนึ่งมันใจสิขาดเพราะแห้งแล้วได้เดี๋ยวนี้ พิมพร พิมพรหูบัว อามันรอคอยเวลาอยู่มานานขนาดไหน รอว่าเมื่อใด บักพญาสุวรรณราชมันจะเผลอ ที่ได้มีโอกาสได้มาไกลชิดอยู่กับเจ้าสองต่อสองแบบนี้ ลำพังทั้งหัวใจมันก็พ่ออดพ่อทนได้อยู่เนี่ย แต่ว่าบักน้อยๆอยู่ทั้งหลังอีกทีมันสิหักเลียดหักยางพ่อแห้งหรอก พิมพรจ๋า มื่นตาได้ไป
ได้แล้ว
โอ้ยอีหามเอ้ยมื่นได้ไป
ได้แล้ว
แอนไม่อยู่บอยก็เปล่า
มึงมาตั้งแต่ตอนไหนฮะ อีปัญญาอ่อน มึงมาตั้งแต่ตอนไหน
เอามึงจะกล้ามาให้กูฆ่าแก้อันนี้แหละ
ไม่เอาฮะ
มึงจะกล้ามาให้กูมีปัญญาอ่อน มึงจะบังคับกูนะคับกูเนี่ย ถอดได้เสีย
กูบ่ถอด
เป็นยังมึงมาถอด
บ่ถอดมึงจะเป็นอย่างมึงจะเป็นอย่างกู
กูตบแป๊บ มึงสิถอดเพื่อมาถอด ถอดแค่นี้กูถอดแขนถอดกางเกง ถอด มึงสิเฮ็ดตามคำสั่งของกูวะ
บ่เฮ็ด
บอย มึงจะขัดขืนกู แกถอด
กูยันเมียกูด่า
ตากระตังมึงยันเนี่ยกระยันกูมึงยันไผ
เดี๋ยวนี้กูยันมึงหรือมึงเป็นตายัน พูดที่ไม่กู
เอา มันเก่งกูไม่ผิดไม่ผิดเปล่าไปไส
กูนั่นในเงินแบ่งพันอยู่เลยนะ
โอนกันแล้วมึงจะโอนอะไร
โอ้ย โอ้ยเขาเลยเห็นช่วงนุ่มกู
เฮ้ยกูว่าจะกินยาคุ้มจะกินยาคุ้ม เห็นว่าน้องมัน หามึงเอาน้องยังไงว่าเพื่อกินกูแท้
นมกูใหญ่กว่านั่งเอกกูอย่ารู้นี่กูเด้อกูจะบอกให้
มาฝากกับหมาแท้อุ้ยน้องเหมยไม่แกง
เอามามาเนี่ย เห็นว่าเขาตัวกู
เอา เสียกันเจ้เรื่องกูก็ได้มึงบาทนี่ โลกาได้อยู่เรื่องที่มันอ่าน
เป็นมึงอะไรตรงเลย